มาไปพาสนิดุบบแ่าจะแหนกอือเรก็ลยมาดูมาหนกนึนี่ไปมาเนอบุบุญบุญบุาเหร่นดบุญแต่บอกว่ายาเหร่นก็คือยาเหร่นเลยอาดูมา สาธุก่อนแล้วมาทุก้าติ้าโลกสาธุเดกัดหนึ่งกัสองกัอิมีนาสการีนาพู้ทังอภิปุชยามะอิมีนาสการนาธรรมังอภิปุชยามะ ที่นาสการณนาสังฆังอาทิปุชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะว่าพุทธังภะคะวันตังอาทิวาดิมสวากาโตภะคะวะตาธสมุทัมมังนะมะสังสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมัง มาอย่างบันเตวิสุงวิสุงดักกนาคาอายะวิสารเนนสหปันต a สีลานิยาจามะตุติยามปีมาย่งบันเตวิสุงวิสุงดกนาคายะวิสารเนนสหปันตาีลานิาจามะาตยมปมายงันเตวิสุงวิสุงกนาายะ di sarani nasa hapan jasirani ya jahama namu tasa pakawatu arahato sama sambutasa namu tasa pakawatu arahato sama sambutasa namu tasa pakawatu arahato sama sambutasa arahat sambut utang saranang kacami tamang saranang kacami สังขังสารนังคัจฉามิตุติยมปีพุทังสารนังัจฉามิตุติยมปีธรรมังสารนังัจฉามิตุติยมปีสังขังสารนังัจฉามิตติยมปีพุทังสารนังคัจฉามิตติยมปีธรรมังสารนังัจฉามิตติยมปีสังขังสารนังัจฉามิ ปาราติปาตาเวรมณีสิกขาปัตังสมาติยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปัตังสมาติยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปัตังสมาติยามิมมสาวาทาเวรมณีสิกขาปัตังสมาติยามิ สุราเมรยามัชาปมาตฐานะเวรมาณีสิทธาปัทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปัตานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปัตานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปัตานิสมาธิยามิอามะภันเตสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคกสัมปทา สีเลนันิพุทิญันติตาสมาสีลังวิโสไทย Iti beso pakkawawahharahan sama sputoya carana span nos suka toro kami itu an ta puriata masyarakat sana tadiwa manutsanangng but to <laughs>

sami ti pati pano bhagavato sa bhagavato yati tanta tari purisa yukani ata purisa bukala bhagavato sa bhagavato amunayo pa amunayo

มาราติเรกามาภิวชิตัสสะปาราติงโกลัมปานารวาคามาคามาธาทะยังขันติสุทันทวิตินาชิตาวามุนิโดตันเตยัสสภาวตุเตชยมังคารานิ

Iti pisang kata mano cita wa te dan tejasa mangkarani. Bun meni bun atawa nakathamudhalangī bhakkhinīya tincayatu kavacanaṃ caya kāyamātte santene so mohaviddinā cittaṃ avāmunindotante casa bhavatu teśayamaṃ jangwiaya mati sajakawa terketung Was lopitamanang lahan kebutang panjangnyapati Simuninho waktu de saya menghai. ภูตนันโทปานันทาปุจฉังวิพุทธังมหิติภูตินะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตยิทุปเทสวิตินาชิตวามุนินโถตันเดจะสาวะมะตเตสยังมังคะลานิเอตาปิคขะ สุขะหาติปุจฌเคนะสุขะตาหาตังรามมังเวโสติสุติเมติภักาาิตาั낭ยานาเทนะวิทินาจิตตวามุนีโทตันเตยัสสภาวะสุตเตยมังคารานิเอตาพิพุทธชยมังคาราตตาคาทยวาจโนดินาติเมสารเตมาตันติ ကတဝနာနေကမိဝိသိတိတုသာဝိမောကံสุขังအတိကမယနာရောသပညော มหาตารุณิโกนาโทหิตายาสัพปานินางุเรวะปะนิสัพพะโตสัมปพธิมุตมะเอเตนะสัจวัตเจนะหุเตชยมังคะรังยายันโตโพธิยามูเรสักขยานังนัวัฒโนเอวังตวังวิชโยหิชยาสุชยมังคะเร อปาราจิตตปาลังเกสีเสปทวิโพคคะเรอภิเสเกสาปปุธานังอากัปปโตปโมทติสุนาคาทังสุมังคารังสุภาภาตังสุทิติังสุขรโสุโมทโฒจสุยิ

ปาทักพิเนภวันตุสะพะมังคารังรักขันตุสะพะเทวตาสาภะพุทธานุภาเวนัสสท้าโสติภวันตุเตภวันตุสะพะมังคารังรักขันตุสะพะเทวตาสาภะธรรมานุภาเวนัสสท้าโสติภวันตุเตภวันตุสะพะมังคารัง ตักขันตุสะปะเทวตาสะปะธรรมานุภาเวนะสะทาโสติภวันตุเตภวันตุสะพังมังคารังตักขันตุสะปะเทวตาสะปะสังฆานุภาเวนะสะทาโสติภวันตุเตอาหารสุขิโตหงมีคอยพระพุทธเจ้าจงมีความสุข อาหารมิทุโขโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อาหารอเวโรโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราจากเพรอาหารอภัยยาปโชโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งพวงอาหารอานิโคโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหารามิคอยข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้้นจากกุภัยทั้งสิ้นเถิด สัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุจงเป็นสุเป็นสุเธอจะได้มีเวรแก่กันแด้กันเลยอาพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุเธอจะได้เดือเดียดซึ่งกันแด้กันเลยอนีชาโหนตุจงเป็นสุเป็นสุเธอจะได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยปุถิยาตาดันธะการตุจงมีความสุขกายทุกข์ใจรักษาตนให้คนจากุบ พระเจ้าตัง้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ภัยศาลถึงมิดามาดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวและเทวันขอให้ใท่านได้รับกุศลผลนี้เถิด พุทธะเมตังจิตังมะมะพุทธะพุทธาลุภาเวนะธรรมะเมตังจิตังมะมะธรรมะธรรมาลุภาเวนะสังฆะเมตังจิตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวนะพุทธะเมตังจิตังมะมะพุทธะพุทธาลุภาเวนะธรรมะเมตังจิตังมะมะธรรมะธรรมาลุภาเวนะสังฆะเมตังจิตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวนะพุทธะเมตังจิตังมะมะพุทธะพุทธาลุภาเวนะ ธัมมะเมตังติตัมมะมะธัมมะนุภาเวนะสังฆะเมตังจิตตังมามะสังฆะสังฆะนุภาเวนะโอมโนโมสิบปโกสิดาสาหังตารุนิโกสัพพสัตตานังโสดตติเปมันตังบะภาโสสุริโยตันตังกมารภัจจโยปะกาศิสิบันติโตสิเมิทัสโสอโรคาสัมมณะโหมิ นมโหมดสะปะคะวัตโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสะนามโหมดสะปะคะวัตโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสะนามโหมดสะปะคะวัตโตระหะโตสัมมาสัมพุตธะพระข้าะเจ้านางสาวนัทนันเพงหอมวันนี้ข้าพเจ้าจะขอขมากรรมแก่นาสภวโทอหารผู้เป็นสามีของข้าพเจ้าสิ่งนั้นที่ข้าพเจ้าได้ประมาททั้งทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทั้งรับหน้าและรับหลังทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ข้าพเจ้าขอขมากรรมในนที่แห่งนี้จะได้เป็นเพเป็นกรรมต่อกันอีกเลยหลังจากนี้ขอชีวิตครอบครัวข้าพเจ้าจงมีแต่ความบุกความเจริญทำมาค้าขึ้นทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสําเร็จทำการสิ่งใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้าทำการสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นตรารถนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมสิทั้งหมดทุกความเรื่องเดินเรื่องสลอุกสับสสัโลกสับแตสับนอย่างไรมีวันจ อ้าวมันจะเดินเรื่อลงเรื่องมันมีแต่สิ่งดีๆด้อวันนี้อ่าสาธุสาธุมันจะเดินลงเรื่องลำรวยไปเลยตอนนี้อ้าวดีแล้วดีแล้วสาธุบนมาบนมาไหม้าแม่ไหมโอเคงล้นละละอ่าวดูเออหาแม่กันแล้วหรือหาแม่แล้วมาจุกไปละ chút nữa, chút này.